เป็น คนที่หลอกขายโทรศัพท์นะครับ iPhone 14
คุยกับพี่ฟังพี่นะ เราชื่ออะไรนะ พี่นะตำรวจ เรามีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้คำให้การของเราอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาล เรามีสิทธิ์ที่จะปรึกษาทนายความ เรามีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้ญาติทราบถึงการถูกจับกุม กรณีที่เราได้รับการเจ็บป่วย เรามีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้ผู้พี่ทราบถึงความเจ็บป่วยนั้นได้เนาะ เราดูหมายจับนะ เราเป็นบุคคลตามหมายจับนี้ไหม
ใช่ไหมถูกต้องไหม
ถูกต้องนะเลขบัตรอะไรถูกต้อง
ได้โอเค
เราทำอะไรเราคิดว่าหมายที่เราโดนจับเกิดจากอะไรให้เราเล่าด้วยตัวของเราเอง
น่าฉ้อโกงครับ
โกงอะไร
เรื่องโทรศัพท์
โทรศัพท์อะไรยี่ห้อรุ่น
iPhone 14 Pro Max
รุ่นเดียวเลยยี่ห้อเดียวเลย
ใช่ครับ
ทำมากี่ครั้ง
น่าจะหลายครับ
หลายครั้ง ในช่วงเวลากี่ปีเท่าไหร่
ตั้งแต่สิ้นปี
ตั้งแต่สิ้นปี แล้วยอดที่โกงแต่ละครั้งเยอะไหม
ไม่เยอะครับ
เท่าไหร่ประมาณต่อครั้งต่อ
20,000 กว่า
จะอย่าหลงเชื่อแบบไหนอะไรยังไง
ก็อย่าไปหลงเชื่อคนง่าย
ก็อาจจะโดนหลอก
ใช่
แล้วรู้สึกว่าเสียใจไหมอย่างนี้ทำ
ไม่ใช่
เรา คนอื่นเขาหาเงินมายากลำบากรู้สึก รู้จักเพจสืบนครบาลปะ
รู้จัก
รู้จักไหม
จากสารวัตรแจ๊ค
เราแจ้ง